โอเคนะพี่น้องนะ ตอนนี้เฮากะมาฮอดแคมป์ หรือว่าบ่อนที่เฮานอนมื้อคืนนี้ อันนี้สิเป็นหนูที่บ่าวน้อยได้กับตากล้องเฮาเนาะ
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ไปชื้นมาได้ จนเกือบตาย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อน สู่คู่สู่คน มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปไปใส่กับดักหนูอยู่ป่าให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปลงยูทูบให้พี่น้องได้เบิ่งกะหลายมื้ออยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าคาเวียกก็เลยบ่มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง และตอนนี้เฮากะสิมาอัพคลิปไปใช้ชีวิตในป่าประมาณ 2 คืนเนาะ ตากล้องเนาะ 2 คืน 3 วันนี่ละ ประมาณนี้ละ แล้วก็ไปกับพี่อ้าย ไปกับน้อง แล้วก็ตากล้องกับน้อง ซึ่งตอนนี้พี่อ้ายก็กำลังเก็บหมากพอกเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดกับดักหนูนั่นเอง นี่ๆๆ เพื่อที่จะไปเฮ็ดเหยื่อล่อหนูนะพี่น้อง นำมาเบิ่ง นำมาเบิ่งพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ หมากมันก็สิเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ หมากพอก เขาเอิ้นว่าหมากพอกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเอาไปเฮ็ดเหยื่อดักหนูนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันตอนที่เฮาเดินทางขึ้นภูเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮากะสินั่งรถไถ เฮาไปกันสี่คนเนาะพี่น้องเนาะ นี่รถไถของเฮา เฮาสินั่งรถไถไปตั้งแคมป์อยู่ในป่า แล้วกะไปนอนในป่าประมาณ 2 คืน 3 วันอยู่แม่น้ำเซนวนนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ โอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศแล้วกะตอนเฮาเดินทางเนาะพี่น้อง ไป Let's go.
โอ้ เอาดีเด้อ ขึ้นภูดีได้ นี่เป็นทางหลวงขึ้นภูใหญ่ ซึ่งเฮาสิบ่ขึ้นทางตัวนี้ เฮาสิไปขึ้นทางภูน้อยบ่ สามแยก โอ้ จักแหละ มันมีนาแต่ว่าหม่องนี้ มีคันแท้ ກຳລັງບືລົດຂຶ້ນພູພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນນະ ໃຕ້ຕາເລີຍ ກາງເວັນກໍດີ. ໂອ້ ຜູ້ຢູ່ຜູ້ດຽວຊິຂຶ້ນຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ. ຄ່ະ ຄ່ະ.
ໄປ ໄປ.
ໂອ້ ຜູ້ຢູ່ຜູ້ດຽວ ຢຽບ.
ຕອນນີ້ຮອດພູແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາຊິໃຫ້ພີ່ອ້າຍຮັບຊ່ວງເປັນຕາກ້ອງ ແລ້ວກໍເປັນຄົນພາກ ເພາະວ່າບ່າວນ້ອຍຊິຂັບລົດໄຖເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືເຫັນຫົນທາງມັນກະຕາມສະພາບເລີຍພີ່ນ້ອງ ອີລຸກຄຸກຄັກ. ໄປ.
ເປັນຕາຕາຍເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ. ແຮງເນາະ. ເອີ ຈຸດຄິວຍ່າງ. ເຮີ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຊືນມາໄດ້ ຈົນເກືອບຕາຍ. ຄຸ້ມບໍ່ມື້ນີ້? ຄຸ້ມຄ່າກັບການຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ຂະໜາດຜູ້ບໍ່ໄດ້ຂັບລົດຍັງເມື່ອຍເລີຍ ຖ້າຜູ້ຂັບຊິເມື່ອຍກວ່ານີ້. ເປັນຈັ່ງໃດໝໍນີ້?
ຮະ?
ເມື່ອຍບໍ່?
ເມື່ອຍ.
ເອີ ຈົນເວົ້າບໍ່ຖືກ.
<laughs> ເມື່ອຍ. ນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ຫົນທາງກໍຄືດັ່ງເຫັນເນາະ ຕອນເຮົາຂຶ້ນມາກໍຊິອີລຸກຄຸກຄັກປະມານນັ້ນລະ. ແຕ່ຕອນນີ້ເຮົາກໍຂຶ້ນພູສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິເດີນທາງໄປຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ.
ຄຸ້ມຢູ່ບໍ່ການຂຶ້ນນີ້?
ກະຄຸ້ມຢູ່ ກະເຮົາກະເຄີຍຂຶ້ນຕະຫຼອດ ແລ້ວກະຖືວ່າເປັນເສັ້ນທາງຫຼັກທີ່ເຮົາໄປທຳມາຫາກິນ ກະຢູ່ໝ່ອງນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາງຄົນອາດຊິວ່າມັນລຳບາກ ແຕ່ສຳລັບໂຕຊຸມຂ້ອຍແລ້ວກະຊິເປັນເລື່ອງຈິບໆ ເພາະວ່າເຮົາກະທ່ຽວຊຸມື້ຊຸເວັນ ໄປທຳມາຫາກິນ ໄປຫາຂອງປ່າຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຕອນເຮົາເດີນທາງໄປຕັ້ງແຄມກັນ ໄປເບິ່ງຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ ປ່າດົງທຶບໜາ. ໂອເຄ ໄປ ບາຍບາຍ ເມື່ອຍ.
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດບ່ອນທີ່ເຮົາຊິຕັ້ງແຄມນອນແລ້ວນະພີ່ນ້ອງນະ. ເຊິ່ງຕອນນີ້ພີ່ອ້າຍ ແລະ ນ້ອງໆ ກໍກຳລັງຜ່າໝາກພອກເພື່ອທີ່ຈະເອົາໄປໃສ່ກັບດັກໜູນະພີ່ນ້ອງນະ. ເຊິ່ງມື້ແລງເຮົາກໍຊິຂ້າມໄປນອນຢູ່ໝ່ອງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ຕອນນີ້ເຮົາຍັງຜ່າໝາກພອກ ແລ້ວກໍຊິເອົາກັບດັກໄປວາງໄວ້ໃນປ່າເນາະ. ເຊິ່ງຕອນນີ້ມັນກະຊິຄ່ຳແລ້ວ ຖ້າມັນບໍ່ຄ່ຳເຮົາກະຊິອັດວິດີໂອຕອນເຮົາໄປວາງກັບດັກໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ. ຖ້າມັນຄ່ຳກະຊິບໍ່ໄດ້ອັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ແຕ່ຕອນນີ້ຍັງຜ່າໝາກພອກຢູ່.
สำบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้ามื้อใหม่เนาะ ก็หลังจากที่เฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งตอนเฮาไปวางกับดักหนูเนาะพี่น้องเนาะ ก็เนื่องจากว่ามันค่ำเนาะ และตอนนี้เฮาก็อยู่กลางแม่น้ำเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮาไปเยื้องหนู ไปเยื้องนก มื้อคืนนี่ตอนตี 2 ตี 3 และตอนนี้เฮาก็มาล้างหน้าล้างตาในแม่น้ำหม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ และตอนนี้ก็ตะเว็นก็กำลังขึ้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนเช้ามื้อใหม่เฮาล้างหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เฮาก็สิเดินทางไปยามกับดักหนูเฮา แล้วก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งตอนเฮายามกับดักหนูเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้มันค่ำตอนใส่ เฮาก็เลยบ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งตอนวางกับดัก และตอนนี้เฮาล้างหน้าล้างตาแล้ว เฮาก็สิเดินทาง แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งตอนเฮายามกับดักหนูนะพี่น้องนะ ซึ่งตอนนี้ก็เฮาก็อยู่ในแม่น้ำที่ไหลมาจากป่าดงทึบหนาเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งมันสิไหลลงไปทางแม่น้ำเซนวนเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ตะเว็นก็กำลังขึ้นเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งตอนเฮายามกับดักหนู ว่ามันสิหมานส่ำใดเนาะ ไปลุ้นนำกัน ไป โอเคนะทุกคน ตอนนี้เฮากะย่างมาฮอดบ่อนที่เฮาวางกับดักไว้แล้วนะทุกคนนะ นี่ ซึ่งเฮาให้น้องเฮาไปก่อนนะทุกคนนะ ไป เดี๋ยวบ่าวน้อยสิพาไปเบิ่งว่ามันสิหมานหรือบ่นะทุกคนเนาะ ใช่ล่ะ ใช่ โอ้ นี่นะทุกคนนะ นี่ โอ้ หนูหวายพี่น้อง หนูหวายพี่น้อง ซึ่งน้องเห็นเมื่อวานนี้เนาะ เห็นมันเอาหมากมากินมากองไว้อยู่หม่องนี้ เฮาก็เลยเอากับดักมาวางไว้อยู่หม่องนี้นะทุกคนนะ โอเค ได้แล้วตัวที่หนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้จักหลัง เฮามากันสี่คนเนาะทุกคนเนาะ เฮามากับพี่อ้ายแล้วก็มากับน้อง และพี่อ้ายก็ไปอีกทางพู้นสองคน แล้วเฮาก็มากับน้องอีกสองคนนะทุกคนนะ เฮาแบ่งกันไปเนาะ กับดักเฮาก็มีทั้งหมดประมาณ 50 หลังบ่ ประมาณ 50 หลัง 50 ปลายหลังเนาะทุกคนเนาะ และเฮาก็แบ่งกันคนละ 28
29 30
คนละ 30 หลังเนาะ กับดักประมาณ 60 นี่ล่ะ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้ประมาณจักโต ไป ດຽວເຮົາຂໍອະນຸຍາດວາງໄວ້ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງຂ້າງໃນ ແລ້ວກໍເຮົາຊິກັບມາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຊິ່ງຕອນນີ້ນ້ອງເຮົາກໍນຳໄປກ່ອນແລ້ວ. ຮະ? ຝັ່ງນີ້ເຮົາໃສ່ ນີ້ຝັ່ງນີ້. ບໍ່ແມ່ນຫົນທາງ ໝ່ອງນີ້ຫົນທາງແມ່ນ ມັນກໍອາດຊິຫຼົງໆລືມໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເຂົ້າໄປໃສ່ໃນປ່າດົງນະ. ຢູ່ນີ້ໃສ່ໄດ້ລະ. ແມ່ນບໍ່ທາງເຂົ້າ? ຮະ? ເຂົ້າທາງຜິດແລ້ວເດ້. ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເຂົ້ານະ ນີ້ວານ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ. ລືມບ່ອນວາງກັບດັກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ລືມຄ້ອນທີ່ເຮົາວາງກັບດັກໄວ້ນະ. ດຽວເຮົາໄປຫາກັນນະທຸກຄົນນະ. ນີ້ ໝ່ອງນີ້ແມ່ນແລ້ວ. ບໍ່ຖືກບໍ່ຕົວນີ້? ບໍ່ຖືກນະທຸກຄົນນະ. ຕົວນີ້ບໍ່ຖືກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ຖືກ ເຮົາກະລັ່ນອອກ. ໂອ້ ມັນກິນຊື່ໆເດ້ນີ້. ໂອ້ ມັນກິນຊື່ໆນີ້ ມັນບໍ່ລັ່ນ. ພຸ້ນ.
ໃຊ່ ກັບຕົງ
ໂອ້ ບໍ່ລັ່ນ. ອ້າຍເກາະໄວ້ແນ່ນະ ເກາະໄວ້ແນ່ ໃນປືນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ລັ່ນເນາະ ມັນກິນໝາກເບິດຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງກັບຕໍ່ໄປນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ຕົວນີ້ຖືກເນາະພີ່ນ້ອງນະ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນໜູທ້ອງຂາວເນາະ ບໍ່ແມ່ນໜູຫວາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເປັນໜູທ້ອງຂາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຫຼົງໆລືມໆເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ມື້ຄືນນີ້ມັນມືດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາໄຕ້ໂຄມໃສ່ເອົາມື້ຄືນນັ້ນທຸກຄົນນະ ເຮົາກໍເລີຍຢາກຫຼົງແດ່ຕອນທີ່ເຮົາມາຢາມເນາະ. ໄປ ດຽວເຮົາໄປລຸ້ນກັບດັກຕໍ່ໄປກັນ.
เห็นบ่ หนูหวายน้อยเนาะ ได้สองโตแล้วนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นต่อไปว่าสิได้จักโตสำหรับเช้ามื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่เป็นหนูหวายกับหนูท้องขาว โตที่ 3 เฮากะวางไว้อยู่พู้น อยู่ทางเข้านะทุกคนนะ ตอนนี้เฮากะสิเดินทางกลับแล้วนะทุกคนเนาะ ไปยามอยู่ทางพู้นอีก อยู่ทางหน้าเฮา โอเคนะพี่น้องนะ ตอนนี้เฮากะมาฮอดแคมป์หรือว่าบ่อนที่เฮานอนมื้อคืนนี้ นี่นะทุกคนนะ ตอนนี้เฮากะมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วกะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าหนูที่เฮาได้ทั้งเบิดได้จักโต ก็คือบ่าวน้อยก็สิได้อยู่ประมาณ เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่ง กลับกล้องหลัง นี่นะทุกคนนะ อันนี้สิเป็นหนูที่บ่าวน้อยได้กับตากล้องเฮาเนาะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เทิงกระแตเนาะทุกคนเนาะ กระแตก็ถืกโตหนึ่ง แต่พี่อ้ายก็ได้อยู่สี่โตเนาะทุกคนนะ แต่พี่อ้ายได้เผาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าพี่อ้ายมาก่อน แล้วก็มีบางน้อย ตากล้องยิงมื้อคืนนี้
กินบางบ่
กินบางกับนกนี่แหละ
บางกับนกกระแต
เดี๋ยว
ย่างไว้
เฮาสิเฮ็ดกินบางกับนกนะทุกคนนะ ส่วนหนูนี่เฮาสิย่างไว้เนาะ อันนี้เป็นบางที่ตากล้องยิงมื้อคืน นกเหลืองกับบ่าวน้อยยิงเมื่อกี้นี่เนาะ แล้วก็นกกระโดกกับบ่าวน้อยยิงเมื่อกี้นี่ ซึ่งตอนนี้ทีมงานก็กำลังลงมือเผาเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าสิย่างไว้ ย้านมันเน่า แล้วก็เฮาสิกินข้าวกินน้ำ แล้วก็สิไปใส่ไว้กับดักไปทางพู้นอีกเนาะพี่น้อง สิเปลี่ยนฝั่งอีก สิไปใส่ทางป่าทางพู้น เปลี่ยนจากทางพี้ เปลี่ยนจากทางพี้ สิไปใส่อีกฝั่งหนึ่ง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาขอโตไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก แล้วกะกินข้าวกินน้ำ แล้วกะสิเดินทางไปใส่กับดักต่ออีกมื้อที่ 2 เนาะทุกคนเนาะ เฮาสินอน 2 คืน 3 วัน เฮาสินอนต่ออีกมื้อแลงเป็นคืนที่ 2 แล้วกะตอนนี้กะสิขอโตไปหากินกาแฟ ไปล้างหน้าต่อ แล้วกะสิกินข้าว แล้วกะสิไปใส่กับดักต่อ ถ้ามันบ่ค่ำเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิเฮ็ดคลิปตอนไปวางกับดักให้เบิ่ง สิเฮ็ด EP 2 เนาะ ประมาณนี้เนาะ แต่ EP นี้กะสิขอจบคลิป แล้วกะสิขอกินข้าวก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้เฮากะหิวข้าวแล้ว เฮาไปมื้อคืนนี่กะไปเยื้องกับตากล้องกะตอน ฮะ
3 2 โมง
มื้อคืนนี่ตี 2 เนาะ เฮาไปเยื้องตี 2 นะทุกคนนะ ซึ่งขากลับมากะแจ้งคาตา เฮากะบ่ได้หยังเนาะ โอเคเนาะ ไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย
บ่คักนะ บ่อาบอยู่พุ้นนะ
ได้อยู่พุ้นเนาะ
ตอนนี้ทีมงานเฮากำลัง อันนี้ก็เป็นห้วยที่ใหญ่ที่สุดใน อันนี้
ภูบ้านมังเกต
ภูบ้านมังเกตพี่น้อง แต่ถ้าเป็นภูเฮาก็จะเป็นห้วยไร่